สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เซอร์ไพรส์น้องปีใหม่ ชิมลางงานแสดงเป็นนางเอกตอนเด็ก บิ๊กเซอร์ไพรส์ไม่เบาเมื่อมีการเปิดเผยภาพของน้องปีใหม่ ลูกสาวจอมแก่นวัยห้าขวบของคุณแม่แอฟ ในกองถ่ายละครพีเรียดสุดฮอต อย่างเรื่องวันทองทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่นำแสดงโดยใหม่ดาวิกา ปองณวัฒน์และชาคริตแย้มนาม โดยน้องปีใหม่จะรับบทเป็นพิมพิลาไลยตอนเด็ก ซึ่งโตมาก็คือนางวันทองที่รับบทโดยใหม่ดาวิกานั่นเอง แม่แอฟบอกกับวันบันเทิงว่าลูกสาวมีความมุ่งมั่นกับการทำงานมากๆ ซึ่งจะถูกอกถูกใจแฟนๆหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ